ยายเบนรู้แน่ๆเลยว่ายายเบนจะต้องโดนเราแกล้ง ยายเบนหายออกจากบ้านไปไหนก็ไม่รู้แม่ แม่ นะครับ หายไปเลยเมื่อกี้ไปหาในบ้านก็ไม่เจอหาอยู่ข้างบ้านก็ไม่เจอ
นี่แหละกำลังจะออกกำลังจะกลับ
โอเคโอเครออยู่บ้านนี่แหละ
มีของกินเหรอ
ไม่มีแต่รดน้ำดำหัวไง ที่บอกไว้ตั้งแต่เช้านะ เร็วๆรีบมารีบมาโอเคดิว ยายเบนออกไปข้างนอกเฉยเลย เนี่ยถ้าตะวันตกดินถ้าแสงมันหมดแล้วจะทำยังไงใครจะรับผิดชอบแม่จะรับผิดชอบปะเนี่ย หรือว่าจะทำยังไงอ๋อทำไมไม่กินข้าวก่อนเข้ามาไปเพิ่งกินข้าวกับไข่ดาวไปเมื่อกี้เอง เอ้า เดี๋ยวว่าข้าวบูดด้วย อะไรกันครับเนี่ย
ข้าวหลายวันแล้ว
โอ้แม่เลือกว่าแม่จะเอาเล็กหรือใหญ่
เอาเล็กๆเอาเล็ก
ได้ก็เอามาแล้วนี่เร็วๆใส่ให้มันหมดเห็นไหมมันล้างออกได้ง่ายสบาย
ๆเออมันก็หมดแล้วนะ
มันก็อยู่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ไงมันเป็นเรื่องดับคลายร้อนเป็นธรรมดา
หมดแล้ว
ไม่เห็นหมดเลย
หมด
ไม่หมด มันยังเหลือเนี่ยเต็มเลย
อย่ายาวมา อย่ายาวมา อย่ายาวมามา
เวลาเขาทานี่เขาก็ทาให้มันหมดทารูปใส่หน้าทารูปใส่แขนใส่ขาให้มันหมดในนี้เนี่ย ไม่งั้นแม่จะทำภารกิจไม่สำเร็จถ้าแม่ทาให้มันหมดนี่แม่นี่
อันนี้หมดแล้ว
มันยังไม่หมด ทาให้มันหมดก่อน
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เร็วๆด่วนด่วน ด่วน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  ใส่ที่ทำไม ไม่ได้มันยังไม่หมดเลย ก็ทาให้มันหมดเก็บเวลาทำนี่แล้วไม่ดู
อ๋อ
เวลาเขาทาใส่หน้านี่เขาทาแบบนี้นี่เต็มเต็มมือแบบนี้ แล้วเขาก็ลูบใส่หน้าแบบนี้
นี่อันนี้แหละ
เห็นไหม
เกิดเอาถ้า
แม่ก็ทำแบบนี้สิ
มา
นี่ทำแบบนี้เนี่ย
อุ้ยถ้าเกิดหน้าเป็นสิวมาใครรับผิดชอบ
เอาหน้าไปไม่เป็นสิวเลย
เย็น
เอาลองดู
อุ้ยแม่ไม่เอา
อะไร
น่าจะเปิด
นี่ก็เป็นหน้าเปิดเลย ก็ใส่
นี่เหรอรดน้ำดำหัวทำหน่อยเถอะนี่เหรอ
อะไร
นี่เหรอรดน้ำดำหัวให้แม่มาปะแป้งนี่นะ
เอาไม่ได้ก็นี่ไงนี่ตัวนี้นี่ก็แค่ใส่แบบนี้นี่ดู
โอ้ยรดน้ำดำหัว
นี่แบบนี้แค่นี้เอง
เออถ้าจะมารดน้ำดำหัวไม่เอาแป้งมาทาอย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้
เอาทำไมมันโคราชกันเหรอ
ว้ายมันไม่ใช่
อะไร
แล้วนี่อันนี้ปะแป้งแล้วไม่ใช่รดน้ำ
เอาเหรอ
เออนี่น้ำอบเขาเนี่ยใช่ไหมเนี่ยก็จะเป็น
นี่ไงนี่ไงเตรียมไว้แล้วเนี่ย
นี่น้ำอบน้ำหอมเขานี่เห็นไหมนี่ต้องเป็นน้ำหอมๆอย่างนี้นี่เห็นไหมเขาก็จะเอาใส่หวีตัวนี้เอาใส่หวีก็เอามาแตะใส่ไหนมีหวีไหมจะให้แม่ทาแบบนี้มันแรงน่าเกลียดมากเลยเขาก็ต้องเอาแบบ
น่าเกลียดอะไร นี่คือ challenge ก่อนเล่นเกมเลยเนี่ย
โอ้ยเขา เอาใส่หวีแล้วก็ทาเอามาใส่อย่างนี้อย่างนี้มันก็สวยงาม
หวีอะไร
เอามาใส่แบบนี้มันไม่สวยต้องเอาหวี
มันไม่ใช่ยุคของหวีแล้วนะ
เฮ้ย ยุคนั้นแหละสวยอย่ามาพูดแบบนี้ไม่ได้จะมาทาแบบนี้ไม่สวยเนี่ย
โอ้
โอ้ ทำไมมันเยอะอย่างนี้อย่าบอกว่าเอามาล้างขาแล้วมาล้างหน้าแม่นะ
อะไร
เอาไปไหนอีก ทีหลังก็อย่าไปเอาอันใหญ่อันมีแหงขนาดนั้น
ทำร้านทำเล็บมาก่อนแม่ไม่ห่วง
ร้านทำได้แม่ มันพอดี โอ้ ทำไมไม่บอกให้ มีความสุขชุ่มเย็นชุ่มเย็น
กำลังคิดอยู่ในใจว่าจะเทหมดไหม
จะไปเทหมดเยอะแยะขนาดนั้นทีละหน่อยละหน่อย
ขอให้แม่มีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงอย่าทำงานเยอะอย่าเจ็บอย่าจนโรคภัยไข้เจ็บอย่ามาเบียดเบียนขอให้หายไวๆดูแลรักษาสุขภาพด้วยอย่าเดินทางบ่อย อย่าเดินทางบ่อยก็เดินทางบ่อยไง
โอเคจ้ะ ให้ผมนิ่มๆ ไปน้องไปมีแต่ความสุขนะให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ มีความสุขเยอะๆดูแลสุขภาพด้วย
ขอบคุณครับ
ทำงานก็ให้รู้จักเวลา
สาธุขอบคุณครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับกับรายการถือว่าเป็นคอนเทนต์แรกยังไงก็ฝากกด <laughs> กด Subscribe ในช่อง YouTube ของบายบายโอด้วยนะเป็นกำลังใจให้กันเยอะๆนะครับผม อยากแม่ทำภารกิจสำเร็จไหม
ว่าถ้าจะให้ทาแป้งนะมันสำเร็จไปตั้งนานแล้วมา
ทาแป้งอะไรหน้าไม่มีแป้งเลยหน้าไปเนี่ยมีแป้งนี่
ก็ให้รดน้ำอ่ะ เพราะว่าปกติแม่ไม่เคยปะแป้งแบบนี้แม่ต้องทาแป้งแบบสวย
ต้องทาแป้งแบบสวยทาแป้งแบบนี้ไม่ได้
ใช่มันต้องเอาหวีมามันต้องเอาหวีมาทำให้มันสวยงามอันนี้ไม่สวยงาม
อันนี้กล่องเซ็ตบล็อก
ใช่ไหม
จากปลายปลายโยครับผม
เปิดให้เปิดไหม
ไปเลยไปเลยไปเลย เอานี่ไงแต่แม่ทำภารกิจไม่สำเร็จใช่ไหมล่ะ
เลยได้น้อย
ก็เลยไม่ได้อะไรเลยไง